อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะอาจารย์ที่เคารพ วันนี้พวกเรามาทำการทดลองเรื่อง
การศึกษาการเจริญเติบโตของถั่วงอกนั่นเองค่ะ
เริ่มกันเลยค่ะ
ค่ะอย่างแรกนะคะเราก็ต้องนับจำนวนถั่วเขียวของเรานะคะให้เท่ากันทั้งสองภาชนะค่ะ โดยเราจะใช้ถั่วเขียวนะคะ ภาชนะละ 15 เม็ดค่ะ
ค่ะ 15 เม็ดนะคะ
จากนั้นก็ใส่ไปในภาชนะเลยค่ะ
โดยแต่ละการทดลองเราจะบีบน้ำในปริมาณที่เท่าๆกันค่ะ โดยเราจะบีบ ภาชนะละ2บีบค่ะ
เริ่มค่ะ 1 2นะคะ ย้ำนะคะต้อง บีบน้ำในปริมาณที่เท่ากันค่ะ
ค่ะ แล้วก็โดยการทดลองที่2เราจะเอากล่องทึบมาครอบไว้ ครอบภาชนะไว้ค่ะ เพื่อจะ เอาควบคุมปริมาณแสงค่ะ
จากนั้น 10 วันนะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าการทดลองที่ 1 กับ การทดลองที่ 2 จะมีผลต่างกันยังไงค่ะ